ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการผสมน้ำยา C E C N สอง นะครับ ในชุดก็จะมีน้ำยาอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นตัว ซี ดี นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว Stop Bath นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็น Bleach นะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็น Fixer นะครับ ตัวที่ห้าก็จะเป็น Pre-Bath แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Hypo Cleaning นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Ramjet Remove นะครับ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับลอกคาร์บอนนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ตัวที่เป็นน้ำยาผงนะครับ ผมก็จะผสมในน้ำอุ่นประมาณสัก สี่สิบห้า องศานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ตัวน้ำยา Ramjet ก็คือเป็นตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ก็สามารถซื้อได้นะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ หลังจากผสมกับน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Pre-Bath นะครับ Pre-Bath ให้ไปในชุดก็จะเป็นส่วนผสม หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ขวดนี้ก็จะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็ผสม หนึ่งต่อหนึ่ง ผสมน้ำธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องน้ำร้อนครับ ผสมน้ำธรรมดาไปหนึ่งส่วน แล้วก็ตัว Pre-Bath อีกหนึ่งส่วนนะครับ ใส่ไปในชุดได้เลยครับนะครับ เมื่อเราเรียงลำดับแล้วมันจะได้น้ำยาอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เลี้ยงใช้ล้างฟิล์มหนังได้นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมจะล้างสองม้วนในครั้งเดียวนะครับ ซึ่งน้ำยา ห้าร้อยมิลลิลิตร เนี่ย ก็สามารถล้างทีละสองม้วนได้นะครับ แต่ว่าต้องดูดีๆนะครับ ในก้นแท้งของเรานะครับ ว่าในล้างสองม้วนใช้น้ำยาเท่าไหร่นะครับ การล้างของผมในในช่วงนี้นะครับ ก็จะใช้น้ำยาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ซึ่งเราก็จะเพิ่มน้ำเติมไปบ้างทุกๆส่วนนะครับ ทุกๆน้ำยาเพื่อให้ได้น้ำยาท่วมฟิล์มทั้งสองม้วนเลยนะครับ นะครับ อันดับแรกน้ำยาชุดแรกก็จะเป็นน้ำยา ซี ดี นะครับ ซึ่งผมก็ผสมไปน้ำยา ซี ดี ก็จะมี part A กับ part B นะครับ การผสมน้ำยา ซี ดี จะใช้น้ำอุ่นนะครับ ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ องศานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ใส่ part A ลงไปก่อนนะครับ คนให้ละลายให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่น้ำยา part B นะครับ ตัวสารเคมี part B นะครับ ผมก็จะเทลงไปนะครับ พยายามคนเร็วๆนะครับ คนอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะให้มันไม่เป็นตะกอนนะครับ พยายามคนเวลาเราเทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีฟองฟูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็รีบๆคนเลยนะครับ เพื่อจะให้น้ำยาไม่เป็นตะกอนนะครับ ตัวนี้ก็เวลาเราใส่ปุ๊บเราก็รีบคนให้เร็วๆเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ น้ำยา ซี ดี ในชุดนี้ ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็ผสมได้ ห้าร้อย นะครับ แต่ในกรณีนี้พิเศษหน่อยนะครับ ผมจะล้างสองม้วนนะครับ ก็คือ หนึ่งสามห้า สองม้วน แต่ว่าผมก็จะเพิ่มตัวเติมน้ำเข้าไปเพื่อมัน พอดีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเติมน้ำไปอีกนะครับ เพื่อให้ได้ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อมันให้พอกับฟิล์มที่ผมจะล้างสองม้วนนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ตัวน้ำยาที่เพิ่มไปมันก็มีผลบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ ใช้วิธีการยืดระยะเวลานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่ที่ สาม นาทีนะครับ แต่ถ้าผมเพิ่มไปอย่างนี้นะครับ เพิ่ม เจือจางลงไปเพิ่มให้น้ำยา หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผมก็จะใช้เวลาเพิ่มไปประมาณ สาม นาที สิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากที่เราผสมครบแล้วก็จะได้น้ำยาทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ น้ำยาในชุดนะครับ น้ำยาที่เป็นน้ำ ก็มีตัว bleach กับ fixer นะครับ ที่ไม่ต้องผสมเพิ่มนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ อายุของน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ขึ้นอยู่กับ การเก็บรักษานะครับ ถ้าเราเก็บในลักษณะที่ มีอากาศปน อันนี้ก็จะเสื่อมเร็วหน่อยนะครับ ถ้าผ่านเป็นไปได้พยายามล้างอยู่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ผมใช้แท้ง ของ เอ พี นะครับ ซึ่งแท้งเนี่ยนะในล้างสองม้วนเนี่ย มันก็จะได้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ใน หนึ่งสามห้าสองม้วน ซึ่งผมก็จะ เติมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อมันได้เพียงพอ ไม่งั้นถ้าเราเติมน้ำไม่ท่วมฟิล์มแล้วเนี่ย มันจะทำให้ฟิล์มของเราเนี่ย ถูก developer ไม่ทั่วนะครับ บางส่วนก็จะถูก developer ไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ฟิล์มเราเสียหายได้นะครับ bleach ของ ecn-2 นะครับ ก็เป็น bleach ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้ก็สามารถล้างได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ม้วนนะครับ เป็นไปได้แนะนำให้ล้างต่อเนื่องไปเลยนะครับ อย่าทิ้งน้ำยาไว้นาน เจ็ด วันแล้วค่อยมาล้างนะครับ น้ำยามันจะเสื่อมเร็ว ถ้าเราล้างอยู่บ่อยๆจะ หนึ่งวัน สองวัน สามวันล้างทีหนึ่งนะครับ มันจะทำให้น้ำยาเรา เอ่อ มีการไดลูทอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะลดการเสื่อมได้นะครับ แต่ถ้าเราทิ้งให้มันโดนอากาศ นานๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะ bleach ตัวนี้นะครับกับ ซี ดี ตัวนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าเราทิ้งน้ำยาไว้นานมันก็จะเป็นปัญหา นะครับ ทำให้น้ำยาเราเสื่อมเร็วได้นะครับ หลังจากเราผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ตรง bleach นี้ ห้าร้อย มิลลิลิตร เราก็จะเติมไปให้ถึง หกร้อยห้าสิบ นะครับ fix ก็เช่นกันนะครับ fixer fixer ตัวนี้ก็ที่ในชุดแล้วก็เป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ แต่ว่าวันนี้เราล้างสองม้วนกับแท้งขนาด หนึ่งสามห้า นะครับ ซึ่งในแท้งมันระบุแล้วว่าให้ต้องใช้น้ำอยู่ที่ หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ สำหรับแท้ง เอ พี นะครับ ส่วนแท้งพัตสันนะครับ ก็ลองดูใต้ใต้เครื่องนะครับ ว่าเขาใช้เท่าไหร่นะครับ ก็กำหนดให้พอดีนะครับ มันจะได้ท่วมฟิล์มนะครับ หลังจากได้น้ำยาครบแล้วมันก็จะได้น้ำยาทั้งหมดอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ น้ำยาเจ็ดตัวเนี้ยน้ำยาหลักก็จะเป็นน้ำยา ซี ดี น้ำยา bleach น้ำยา fixer ส่วนน้ำยาคั่นระหว่างเนี่ยก็เช่นน้ำยา stop bath นะครับ น้ำยา hypo นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้ล้างคั่นนะครับ ระหว่างน้ำยาอย่างตัวน้ำยา hypo เนี่ยก็จะใช้ล้างล้างคั่นนะครับ คั่นระหว่าง bleach กับ fix นะครับ หลังจากเราผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไปอุ่นนะครับ ในน้ำยาทั้งหมดน้ำยาที่ต้องอุ่นก็หลักๆเลยนะครับ ก็คือน้ำยา ซี ดี น้ำยา bleach และก็น้ำยา fix ครับ ส่วนน้ำยา P-Bath แลมเจ็ดเนี่ย